ทำไมคุณต้องมาคอยดูแลปกป้องฉัน
เราพยายามมาทุกชาติแล้วจนมาถึงชาตินี้ที่เป็นชาติสุดท้ายก่อนที่เราจะไปเกิดเป็นมนุษย์
แต่ผมเชื่อนะครับว่าวันหนึ่งเธอก็จะเปลี่ยนใจกลับมารักไททันได้นะครับ
ถ้าความรักที่มั่นคง ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ได้จริงเราจะทำให้เธอเห็นด้วยการปกป้องดูแลเธอ
รักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล
คุณไม่ต้องกลัวนะผมจะหาทางเอาชนะคำสาปนั้นให้ได้
รักเอ๋ยเมื่อรักแท้เกิดในใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน